สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับครูเต้ยอีกแล้วนะครับ เราเข้าสู่ EP ที่ 15 กันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูเต้ย ขออุบไว้ก่อนว่า ความรู้มัน เข้มข้นมากๆเลยครับ อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา มา ไป EP ที่ 15 ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 15 กันแล้วนะคะ ยังคงว่าด้วยเรื่องของ adverb เหมือนเดิมนะ แต่ก่อนอื่นขอชมเชยเด็กๆที่เรียนกันมาจนถึง EP ที่ 15 ก่อนนะคะ ว่าเป็นเด็กที่ขยันแล้วก็มีความอดทนกับการเรียนมากๆครูปิ่นขอชื่นชมยกนิ้วโป้งให้เลยนะคะอ่ะวันนี้ค่ะเรามาด้วยเรื่องของ adverb of time นะคะ adverb of time เป็นกริยาวิเศษ บอกเวลาค่ะ บอกว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือบอก time ไปเลยนะคะ อย่าง adverb of place เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกริยาวิเศษบอกสถานที่เนาะ ก็จะบอกได้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นที่ไหน แต่ adverb of time เนี่ยเป็นกริยาวิเศษที่บอกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อ่ะ เรามาดูข้อแรกค่ะ What is the meaning of the day before today? What is the meaning of the day before today? เขาถามว่าถามเรื่องของความหมายอันนี้วัดความรู้รอบตัวแล้ว The day before day เนี่ยคืออะไร The day before day day นะคะ แปลว่าวัน before คือก่อน today วันนี้ วันก่อนวันนี้เนี่ยคือวันอะไรอ่ะข้อแรกค่ะ today today คือวันนี้ ข้อที่ 2 ค่ะ yesterday คือเมื่อวาน ข้อที่ 3 ค่ะ tomorrow คือพรุ่งนี้ แล้วข้อที่ 4 ค่ะ soon เร็วๆนี้ อ้าว อันนี้เป็น adverb of time หมดเลยนะคะ ตอบข้อไหนดีคะ วันก่อนวันนี้คือวันไหน วันก่อนวันนี้คือ เมื่อวานค่ะ ตอบข้อ 2 ค่ะ yesterday นะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของ yesterday ก็คือ the day before today วันก่อนวันนี้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ มาดูข้อที่ 2 นะคะ อ่านโจทย์พร้อมกับครูปิ่นค่ะ I am thirsty. I want to drink some water blank blank blank. I am thirsty นะคะ แปลว่าฉันหิวน้ำอ้าวฉัน หิวน้ำนะคะ I want to drink ฉันต้องการ ดื่ม drink นะคะ ดื่ม น้ำทำไมคะ คือ I'm thirsty ฉันหิวน้ำอะฉันต้องการดื่มน้ำ ดื่มตอนไหนดี เวลาไหนดีตอนฉันหิวน้ำอยู่ตอนเนี้ย อ้าว ข้อที่หนึ่งค่ะ after หลังจากนะคะ ข้อที่สอง still ยังคงนะคะ แล้วข้อที่สามค่ะ tomorrow พรุ่งนี้ แล้วข้อที่สี่ค่ะ now now นะคะ ก็คือตอนนี้เลยอ้าวอันนี้เป็นการ test นะคะ ทดสอบเด็กๆ ในเรื่องของความรู้เรื่องคำศัพท์ adjective ไอ adverb ด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อนี้ตอบไหนดีคะ ตอบข้อไหนคะ ฉันหิวน้ำฉันต้องการดื่มน้ำ ดื่มตอนไหน ตอนนี้ค่ะ ก็หิวอ่ะ หิวน้ำก็ต้องดื่มตอนนี้เลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะจะได้ว่า I am thirsty. I want to drink some water now นะมาต่อกันด้วยข้อที่ 3 ค่ะ Linda is sleepy. She wants to do her homework blank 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 เขาบอกว่าลินดาเนี่ยค่ะ sleepy sleepy คือง่วง ง่วงเหงาหาวนอนมากนะคะ She wants ก็คือหล่อนเนี่ย ต้องการ wants นะคะ ต้องการ to do เห็นไหมคะ หลัง do infinitive verb นะคะ ก็คือ verb ช่องหนึ่งห้ามเปลี่ยนอะไรเลยนะ to do her homework homework นะคะ ก็คือการบ้านทำไมคะ หล่อนง่วงอะลินดา ง่วงอะเขาต้องการทำการบ้านตอนไหน อ่ะ ข้อหนึ่งค่ะ after after ก็คือหลังจาก ข้อ 2 still still ก็คือยังคง ข้อ 3 ค่ะ tomorrow ก็คือพรุ่งนี้ ข้อที่ 4 now นะคะ ก็คือตอนนี้ค่ะ เขาบอกลินดาง่วงแล้วอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำการบ้านตอนไหนคะ เอานึกถึงเราฉันง่วงแล้ว ฉันอยากจะทำการบ้านในวันนี้ไหม หรือว่าวันพรุ่งนี้คะ ตอบวันพรุ่งนี้นะคะ Linda is sleepy. She wants to do her homework tomorrow ก็คือลินดาเนี่ยง่วงแล้วอ่ะ เขาก็เลยต้องการที่จะทำการบ้านพรุ่งนี้นะคะ ข้อนี้ก็เป็นการวัดvocabulary ของเราด้วยนะคะ ในเรื่องของ adverb of time ค่ะ มาเรื่องของข้อ 4 ต่อค่ะ อันนี้เป็น conversation นะคะ A ค่ะ คุณ A เขาบอกว่า when do you get up? Get up ก็คือตื่นค่ะ คุณตื่นเมื่อไหร่เนี่ย อ้าว เป็นการถามเวลานะคะ ดังนั้น B ก็เลยตอบว่า I get up blank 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 ฉันตื่น ตื่นตอนไหน อ้าว in the morning in the morning คือตอนเช้าค่ะ ในตอนเช้า ข้อ 2 ค่ะ again again แปลว่าอีกครั้ง ข้อ 3 ค่ะ last week ก็คือสัปดาห์ที่แล้ว แล้วข้อสุดท้ายค่ะ last year ปีที่แล้วค่ะ อันนี้เขาถามในเรื่องของปัจจุบันนะคะว่าคุณตื่นนอนกี่โมง จะบอกว่าฉันตื่นนอนปีที่แล้ว โอ้โห ไม่หลับเลยเหรอ หรือตื่นสัปดาห์ที่แล้ว เป็นคนที่ตื่นนานมากเลยนะ สัปดาห์ที่แล้วตื่นแล้วตอนนี้ก็ยังตื่นอยู่เลย <laughs> อย่างนี้นะคะ ฉันตื่นอีกครั้งก็ไม่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นค่ะ ข้อไหนเหมาะสมที่สุดคะ ข้อ 1 นั่นเองค่ะ in the morning นะคะ ก็คือฉันตื่นนอนในตอนเช้า แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ มี choice ให้เลือกว่า I get up in the afternoon ก็คือฉันตื่นตอนบ่ายอาจจะเข้ากับเด็กๆก็ได้นะคะ เพราะบางคนตื่นสายใช่ไหม <laughs> แต่ตอนนี้ค่ะ มีคำที่เหมาะสมคำเดียวก็คือ in the morning นั่นเองก็คือในตอนเช้าค่ะ อ่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว I love this song อันนี้เอาใจคนชอบร้องเพลงนะคะ แบบชอบวงบอยแบนด์นะคะ I want to sing blank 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 โอ้โห มีอัศเจรีด้วยแบบแสดงว่าต้องการมากๆแน่เลย I love this song ก็คือฉันชอบเพลงนี้นะคะthis แปลว่านี้นะคะ ฉันรักเพลงนี้ I want to sing ฉันต้องการร้องแล้วก็มีอัศเจรีนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความแบบเน้นย้ำในคำตอบมากเลยนะคะมาดู choice ค่ะ in the morning ก็คือในตอนเช้า ฉันรักเพลงนี้ ฉันต้องการร้องมันในตอนเช้า แล้วก็มีอัศเจรีอ่ะได้หรือเปล่า ข้อที่2ค่ะ again อีกครั้ง ฉันรักเพลงนี้ ฉันต้องการร้องอีกครั้ง อาจจะได้ก็ได้นะ ข้อที่3คือ last week ก็คือสัปดาห์ที่แล้ว ฉันรักเพลงนี้ ฉันต้องการร้องสัปดาห์ที่แล้ว อ้าว ต้องการร้องสัปดาห์ที่แล้วแล้วบอกตอนนี้ทำไมจ๊ะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของอดีตเลยนะคะ ข้อสุดท้าย last year ก็เหมือนกันค่ะ ปีที่แล้ว ฉันต้องการร้องปีที่แล้ว ถ้าจะบอกว่าต้องการร้องในอดีต เราก็ต้องเปลี่ยน tense ให้อยู่ในรูปของอดีตถูกไหมคะ แต่อันนี้คือเขาพูดถึงปัจจุบันอยู่นะ ยังไม่ได้ใช้ past simple tense อะไรทั้งนั้น ไม่ได้เป็นรูปอดีตทั้งนั้น สองข้อนี้ซึ่งตอบไม่ได้นะ เรามาดูค่ะ ข้อไหนเหมาะสมคะ ฉันรักเพลงนี้จังเลยแต่เหมือนกับแบบ โอ้ ฉันรักวงเกาหลีวงนี้จังเลย ฉันต้องการร้องเพลงนี้ในตอนเช้า หรือต้องการร้องอีกครั้งค่ะ ตอบข้อ 2 ค่ะ I want to sing again นะคะ ก็คือฉันต้องการร้องอีกครั้งในตอนเช้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะนะคะ ไม่ใช่เหมาะกับไม่เหมาะกับการร้องเพลงนะคะ ไม่เหมาะกับรูปประโยคนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ EP นี้ได้รับความรู้กันมากเลยใช่ไหมครับ หากเด็กๆมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้าไปที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่เลยครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้ครูเต้ยขอฝากหนึ่งช่องทางในการติดตามผลงานของพวกเรา ได้ที่บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ใน Channel YouTube นะครับ สามารถกด Like กด Share กดกระดิ่ง และอย่าลืมกด See First เพื่อเห็นคลิปของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ สวัสดีครับ